ถ้าใครจ่ายแพงกว่า ก็ได้ก้านไปอย่างเงี้ยเหรอ ทำอย่างนี้มันไม่ต่างกับ ผู้หญิงขายตัวเลยนะก้าน พี่นึกว่าคุณลุงคุณป้าก้านจะช่วยเรื่องคอนโดซะอีกอะ
ไม่ค่ะ คอนโดเนี้ย ก้านซื้อเองผ่อนเอง
โถ่เอ้ยถ้าพี่รู้อย่างนี้เนี่ย พี่ไม่ให้ก้านซื้อหรอกผ่อนเดือนตั้งหลายหมื่นแบบนี้พี่ว่า มันหนักไปนะก้าน
แล้วพี่วุฒิจะให้ก้านทำยังไงอะคะ จะให้ก้านย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ หรือว่าอยู่กับญาติตลอดไปแบบพี่วุฒิเหรอคะ คงไม่ไหวแล้วค่ะ ก้านอยากเจริญก้าวหน้านะคะ ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ หรือว่าถอยหลัง
เพราะอย่างนี้เหรอ ก้านถึงคิดหนีหน้าพี่ใช่ไหม เพราะพี่ย้ายไปอยู่กับคุณแม่ งั้นน่ะเหรอ
ก้านก็เหมือนผู้หญิงคนอื่นแหละค่ะ ถ้าก้านอยากจะมีใคร ก้านก็อยากให้เขาทำให้ชีวิตของก้านดีขึ้นได้ เป็นที่พึ่งให้ก้าน
เอาแล้วพี่เป็นที่พึ่งให้ก้านไม่ได้ตรงไหนอะ ก้านอยากมีงานพี่ก็ฝากงานที่ก้านได้ และที่พี่ย้ายออกมาจากบ้านเก่าก็เพราะก้าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำเนี่ยพี่ทำให้ก้านหมดเลยนะ
ถ้างั้นพี่วุฒิผ่อนคอนโดนี้ให้ก้านได้ไหมล่ะคะ
คือช่วงนี้ค่าใช้จ่ายพี่ เยอะแยะไปหมดเลยอะก้าน อีกอย่างหนึ่งพี่ก็กำลังจะเปิดบริษัททัวร์ของพี่ด้วยอะ พี่ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก
ถ้างั้นทำไมพี่ไม่ฟ้องหย่าเมียเก่าพี่ แล้วทรัพย์สินมาแบ่งกันล่ะคะ จะทนลำบากแบบนี้ไปทำไม ถ้าพี่ทำไม่ได้เนี่ย การบอกเลยนะคะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนเขาทนลำบากไปกับพี่หรอกค่ะ
เลิกวุ่นวายกับผมสักทีได้ไหม ถ้าไม่งั้นผมจะฟ้องหย่า
พอคุณมีเด็กนี่คุณก็คิดจะฟ้องหย่าฉันขึ้นมาเลยงั้นเหรอ นี่คุณอยากได้เงินฉันมากสินะ เอาสิ ถ้าคุณคิดว่าคุณฟ้องหย่าฉันแล้วคุณจะชนะแล้วนะ เอาเลย ฉันจะทำให้คุณไม่เหลืออะไรแม้แต่อย่างเดียว แล้วดูสิ ว่านางเด็กนี่ จะยังเอาคุณอยู่ไหม
พี่ไม่คิดว่าก้านอยากจะได้เงินคนอื่น ถึงขนาดให้พี่ไปฟ้องหย่าเลยนะเนี่ย
ทุกวันเนี้ย แค่การทำงานหาเลี้ยงตัวเองเนี่ยมันก็เหนื่อยจะตายแล้วค่ะ ถ้าการต้องมาทนอยู่กับคนอย่างพี่ที่ไม่มีอะไรเลย แล้วการต้องเหนื่อยเท่าเดิมเนี่ย การไม่เอาหรอกนะคะ
อยากได้เงินมันต้องทำงานนะก้าน จะไปหวังเอาเงินคนอื่นแบบนี้มันไม่ถูก
แล้วทีพี่วุฒินะคะ พี่วุฒิคิดว่าจะได้ก้านไปแบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยงั้นเหรอคะ การไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาที่ไม่มีใครเขาเอานะคะ
เฮ้ย นั่นแสดงว่า ถ้าใครจ่ายแพงกว่า ก็ได้ก้านไปอย่างเงี้ยเหรอ ทำอย่างนี้มันไม่ต่างกับ ผู้หญิงขายตัวเลยนะก้าน พี่ไม่คิดเลยว่าก้านจะคิดได้แค่นี้
ผู้ชายที่ไม่มีอะไรเลยอย่างพี่วุฒิเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาพูดกับก้านแบบนี้หรอกนะคะ คอยดูนะคะ ก้านจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ให้ได้ คอยดู พี่วุฒิกลับไปเถอะค่ะ ก้านอยากอยู่คนเดียว สวัสดีนะคะ พี่วุฒิ
สิทธิ์ของฉันที่ฉันจะคิดว่าชีวิตให้เป็นดังฝันอยากจะทำฉันก็จะทำเลือกมันแล้วไม่ขอเปลี่ยนใจ อยากจะมีฉันต้องได้มี มากกว่านี้แล้วจะทำไม ผิดตรงไหนที่ใจต้องการ